นะวันนี้ผมมาดูก็อีกซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นต้องเรียกว่าเป็น IMAX with Laser วันนี้มา
ที่เพิ่งปรับปรุงใหม่ด้วย
ใช่ใช่
สดๆเลย
สดๆไม่นานเพราะว่ามาที่รัชโยธินนะครับเมื่อวานดูที่สาขาพารากอนแล้วก็ลองเช็คแล้วนะมันจะมีสาขาที่ทำใหม่ๆเนี่ยจะเป็นเสียงแบบ 12 Channel
อ๋อโอบล้อมมากขึ้นแล้วก็รายละเอียดมากขึ้น
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ ใช่ไม่ใช่ทุกสาขา
แครายที่เพิ่งเปิดใหม่ก็รู้สึก 12ทิศทางเหมือนกัน
แค่รายก็ใช่ ใช่ใช่เพราะ
ให้น้องส่งน้องไปรีวิวมายังไม่ได้เปิดให้ดู
<laughs> ก็กำลังจะบอกว่าเนี่ยก็คือถือว่าเป็นโชคดีนะว่าได้ดูหนังในระดับนี้แล้วก็ได้เครื่องเสียงแบบดีๆมันก็เลยยิ่งเพิ่มอรรถรสเข้าไปอีก นี่ก็คือต้องขอบคุณเมเจอร์เลยเพราะว่าเมเจอร์เองก็พยายามพัฒนาแล้วก็มีอะไรตรงนี้เพิ่มเติมและรู้สึกว่าก็จะมีเปิดโรงเพิ่มเติมอีกก็ที่บางกะปิ
อ๋อใช่เร็วๆนี้
พูดง่ายว่าถ้าใหม่ๆมาเนี่ยระบบเสียงระบบที่นั่งทุกอย่าง work
สองที่เลย
บางกะปิ
อีสต์วิว
อ่า
เวสต์วิวเวสต์วิว
เวสต์วิว
เวสต์วิวตรงชัยพฤกษ์แล้วก็บางกะปิของเดอะมอลล์บางกะปิเพราะเดอะมอลล์บางกะปิเนี่ยปิดปรับปรุงอยู่หลายเดือนแล้ว
อืม อืม ใช่
จะเปิดเดือนหน้านี้เองเดี๋ยวจะไปพิสูจน์เหมือนกันจะไปดูเหมือนกัน
อืมใช่ โอเค
ไม่แน่ใจว่ามี IMAX กับเขาด้วยหรือเปล่า
ไม่แน่
ไม่แน่ใจนะแต่เขาก็เปิดใหม่แต่ว่า
ไม่ เออ
เวสต์วิวน่าจะมี
ใช่
เพราะว่าใหญ่อยู่
แต่จริงๆก็น่าจะมีหมดแล้วล่ะเพราะว่าเขาก็พยายามที่จะทำอ๋อบางกะปิมันทำอยู่บนห้างเพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูพื้นที่
เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูแล้วมาเล่าให้ฟัง
โอเค โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนตรงนี้นะครับไม่ว่าจะภาพไม่ว่าจะเสียงไม่ว่าจะอะไรก็ต้องขอบคุณเลยว่าเดี๋ยวนี้เรามีโรง IMAX ที่มันดูจริงจังอลังการ
อือฮึ
แล้วเมื่อรอบที่2เข้าไปดูนี่คราวนี้ลองนะนั่งบนสุดเลย
อืม
คราวนี้คือนั่งแถวบนสุดเลยก็คือ
เลือกเองเลย
เลือกเองเลยลองนั่งแถวบนสุดดูเอ๊ะก็ยังใหญ่ก็ยังโอเคมันก็จะเป็นมุมมองอีกแบบหนึ่งปกติผมจะชอบนั่งกลางๆอ่ะ
อืม
โอเคนะครับผมอ่ะเข้าว่ากันต่อพอหลังจากที่ไปดูรอบ2อย่างที่บอกเมื่อวานบรรยากาศอันนั้นก็ไม่ได้เฟกนะที่บอกว่าให้ตื่นเต้นมีความสนุกเพราะมันมีทั้งหนังก็มันดูครั้งแรกอ่ะ
มันสด
มันสดใช่ใช่
มันได้ความสดมันได้เห็นแง่มุมที่เอาจริงนะเป็นแง่มุมที่เราไม่ค่อยได้เห็นด้วยเพราะว่าเป็นแค่เรื่องเล่าเกี่ยวกับความรักระหว่างนโปเลียนกับโจเซฟินเนี่ยแต่ไม่มีเวอร์ชันไหนขยี้ถึงขนาดนี้
อืม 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 ใช่ อืมใช่
เวอร์ชันนี้ต้องบอกเลยว่าขยี้มาก
อ่ะ
ขยี้ตั้งแต่นาทีแรกที่มองตากันยังเป็นคนที่ประทับใจฉากนั้นที่สุดนะแต่บางคนบางเพจเขามีฉากประทับใจของเขาเดี๋ยวไปดูกันฉากไหน
อ่าใช่ อืม อ๋อ อ๋อ
<laughs> แต่ของผมนะบอกเลยประทับใจฉากแรกที่ซีตามันคือเคมีที่ตรงกันเป๊ะจริงๆมองมองแล้วแบบใช่เลย
อ่ะ อืม อืมอืม นั่นแหละก็นี่แหละโอเคในส่วนของเรื่องของ ความรู้สึกเพราะฉะนั้นเวลาใครที่เพิ่งไปดูรอบแรกหรือยังไม่ได้ไปดู
อือฮึ
ผมก็เชื่อความรู้สึกก็จะคล้ายๆกับเราเมื่อวาน
อือฮึรู้สึกยังไงก็บอกออกมา
แต่พอ ครับ
เอาจริง ๆ เรื่องนี้ไม่น่าเบื่อเลยนะคะ ถึงจะเป็นเกี่ยวกับชีวประวัติของนโปเลียนนะคะ ได้เรื่องแบบ ได้รู้ประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเรื่องรักเรื่องสงครามมันมากค่ะ
อืม
ถ้าตั้งใจดูกันดีๆค่ะ
โอเคครับ
ส่วนผมก็
เยี่ยม
สมที่ตั้งใจไว้ครับ ก็สนุกแล้วก็ฉากยิ่งใหญ่อลังการครับ อย่างที่เมื่อกี้เคยบอกไว้ก่อนเข้าโรงก็ได้เห็นที่นโปเลียนยิงพีระมิดอียิปต์สะใจครับ <laughs> ยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่แล้วหนูอะคะชอบไหมคะ
ชอบค่ะแบบหนูปกติหนูไม่ค่อยได้ดูหนังเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่แต่ว่าพอได้มาดูหนูก็แบบอินแล้วก็ชอบมากๆได้แบบรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะ
มันสะใจนักรักผู้ที่ยิ่งใหญ่
<laughs>
ยิ่งใหญ่
อ่ะ
เกรียงไกร สุดยอด
โอเค
โอเค
อ่ะ
มันโคตรๆค่ะ
นี่สามคำของแท้
ภาพในสนามรบ ภาพในวัง costume การแต่งตัว รวมถึงเนื้อหาประวัติศาสตร์ด้วยค่ะ มันดีมากเยี่ยมมากจริง ๆ ค่ะ
อลังการงานสร้างมากค่ะ
สะใจอ่ะ เก่งอ่ะ
เก่ง
เป็นฉากการปะทะที่ดุเดือดค่ะ
ทุกฤดู หน้าฝน หน้าหนาว หน้าร้อน โอ้โห แต่ที่ประทับใจมากสุดคือฉากที่ หน้าหนาวค่ะ ภาพสวยแล้วก็ความฉลาดของเขาที่แบบต้อนให้คู่ต่อสู้ไปอยู่ตรงผืนน้ำแข็ง ตรงผืนน้ำแข็ง แล้วก็ระเบิด ชิ้นน้ำแข็งเพื่อที่จะให้คน ตกลงไปตายในนั้น โหดแล้วก็ภาพสวยแต่โหดโหดโหดเนาะ มีเวลาหลับเลยค่ะ ตื่นตลอดเวลา เพราะว่ามีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจให้เราติดตามตลอดตลอด ไม่มีเว้นเลยค่ะ คุ้มมากค่ะ คุ้มค่ามาก
รู้สึกยังไงก็บอกออกมาเลย
บอกมาเลย แต่วันนี้พอมันวันที่สองพอผมดูรอบสองพอผมเห็นรายละเอียดเนี่ยมันเริ่มมีรายละเอียดชัดเจนที่
มาเก็บ แล้วก็มีอะไรที่ตังหงิดตังหงิด
เราเห็น ใช่จริงๆตังหงิดตั้งแต่เมื่อวานละอ่ะขอขยี้เลย
อ๋อ
หลังจากนี้นะต้องบอกไว้ก่อนนิดนึงนะนี่คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวกัน แต่มองตรงกัน
อ่า แต่ค่อนข้างจะตรงกันเพราะคุยกันก่อนที่จะมานั่งอัดคลิปแล้วเออเห็นด้วยจริง
อ่า ใช่ เออจริง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดตรงนี้นะจะเรียกว่า spoil ไหมมันก็ก้ำกึ่งสำหรับแล้วแต่คนคิด เพราะมันเป็นพูดถึงรายละเอียดของหนังค่อนข้างเยอะอ่ะอันนี้ก็เตือนไว้บอดไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ว่ากันเลยแล้วกัน ในส่วนที่รู้สึกอ่ะพี่โก้มองว่าไง พอดูแล้ว มัน
มองดูแล้วอันเนี้ยไม่ได้ดูแบบเก็บอะไรแบบที่ไก่มานั่งคุยก่อนนะตั้งแต่ความรู้สึกรู้แล้วรู้สึกอยู่แล้วแหละว่าหนังไม่ได้เชิดชูนโปเลียนเลย
อ่ะ อืม ใช่
แต่ก็ไม่ได้ทำให้ดูแย่ถึงแบบชัดเจนแต่ละฉากตั้งแต่ฉากแรกที่เขาเริ่มรบที่ตุลงอย่างที่บอกอ่ะเขาวิ่งหัวซุกหัวซุนด้วยซ้ำเขากลัวเสียงปืนใหญ่ทั้งที่เป็นพลปืนใหญ่แต่ภาพที่เห็นในหนังคือเฮ้ยอ๋อเราก็เข้าใจได้นี่คืออาจจะเป็นครั้ง
เรื่องนี้ไม่ได้เชิดชู อืม อ่า เออใช่ใช่ อืม ครั้งแรกที่แบบศึกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอืม
แรกหรือ ศึกใหญ่ก็มีความรู้สึกสั่นๆ
อืมใช่
ออกอารมณ์เห็นเลยสั่นๆตื่นเต้นเลยอะไรเงี้ยโอเคไม่ว่ากันนั่นคือภาพครั้งแรกแต่พอดูมาดูมาดูมา
อืม อืม เอ๊ะ
เขาไม่ได้เป็นนักรบที่แบบอาจองผึ่งผายเหมือนเบรฟฮาร์ทที่แบบเมลกิบสันที่เท่ทุกฉากเป็นหนังในดวงใจหนังสงครามในดวงใจหรือรัสเซลโครที่เป็นกาเดเตอร์
เออใช่ใช่ ใช่ อืม อ่าใช่ ก็เท่
ที่เท่ทุกฉากดูดีทุกฉากแต่นโปเลียนคือเหมือนเป็นคนข้างรักคือเมื่อวานได้คุยกับคุณดูดาวการตลาดนะ
ใช่ ใช่ อ๋ออืม
เขาก็เห็นตรงกันตรงนี้ว่าถ้าลองถอดเปลือกทุกอย่างออกหมดเลยนะนโปเลียนเป็นแค่ชายข้างรักคนหนึ่งแค่นั้นเอง
อืม ใช่แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อความรักแบบอะไรอย่างนี้เลย
อืม อืม ใช่
ซึ่งมันรู้สึกว่าประวัติที่เคยได้ยินนักรบผู้ยิ่งใหญ่หรืออะไร
อืม
มันเริ่มเอ๊ะไม่ค่อยตรงกัน
ใช่ใช่ไม่ค่อยตรงกัน
เออ ไม่ค่อยตรงกันอ๋อเดี๋ยวบอกนิดนึงคือก่อนหน้าเนี่ยได้ไปดูคลิปหนึ่งของคุณปลื้ม
อืม
คุณปลื้มเมื่อวานก็ถามคุณปลื้มใหญ่อะ
อ๋ออ่าฮะ อ่าฮะ
ผมก็เรียกไม่ถูกว่าคุณปลื้มไหนก็คือที่พูดวิจารณ์เรื่องหนังด้วย
อ่า อืม
คุณปลื้มเนี่ยก็พูดไว้คำหนึ่งผมดันฟังก่อนที่จะมาดูหนังตั้งแต่เมื่อวาน
อ่ะ เขาพูดว่า
แล้วมันใช่เลย บอกหนังอเมริกันอ่ะพอทำปุ๊บนะจะไปเชิดชูความรักซะจนแบบเวอร์แบบหวานเจี๊ยบเลยแบบเวอร์ไปเลย
อืมจะขยี้แต่เรื่องความรัก
จนสุดท้าย ใช่แล้วจนสุดท้าย มันก็กลายเป็นอีกอารมณ์หนึ่งไปเลยแล้วซึ่งพอมาดูหนังเอ้ามันเป็นอย่างนั้นเลย
จริงจริงจริง
ต้องลองไปฟังดูนะครับอันนี้ต้องบอกเลยถือว่าผมถือว่าฟังแล้วแบบเฮ้ยแล้วพอมาดูแล้วมันใช่อ่ะ
อืมทั้งที่ก่อนหน้านี้ลิลลี่เขาก็ไม่ได้เน้นเรื่องความรักขนาดนี้นะแล้วเซลโคก็เล่นโอเครักลูกรักเมีย
แต่ก็ อืม อืม
ที่ว่าเป็นห่วงแต่ลูกแต่เมียอย่างเดียวก็นิดหน่อย
นิดหน่อย
เออหรือเฮเว่นเออแค่ฝังใจแต่ว่าไม่ได้เอามาขยี้แต่นักโปเลียนเนี่ยเน้นๆเลย
มันเป็นฝังใจอยู่ข้างในไงอืม อืม เน้นๆเลยแล้วก็บรรยายความรักตลอดเวลามันก็เลยทำให้รู้สึกว่าส่วนตัวผมนะดูรอบแรกกับดูรอบสองก็ยิ่งชัดเลยว่า ตกลงนี่คือมันหนังรักค่อนไปมากกว่าหนังสงคราม
เกือบเลยแหละเกือบเลยเพียงแต่ว่าฉากสงครามมันใหญ่พอ
อ่าใช่ อืม ใช่ครับ
มันใหญ่พอที่จะทำให้มีพลังสำหรับคนที่ชอบฉากสงครามไปแล้วมันใหญ่พอที่แบบ
ใช่อืม
ที่ทำให้ดูจริงจังได้แต่ว่า
อืม
อบอวนของมวลของหนังเรื่องเนี้ยมันเป็นความรักนั้นเลย
ความรักใช่ซึ่งวันนี้จริงๆแล้วผมก็ต้องบอกมีคนทักถามมาผมก็บอกว่าเออมันก็ผิดจากที่คาดไปนิดนึงเพราะถ้าเกิดเราดูหนังแบบเนี้ยแล้วมันได้ความฮึกเหิมมันได้อะไรเงี้ยหนังมันจะยิ่งสนุกแล้วมันยิ่งพีคไงแต่พอมันเป็นอย่างนี้ถามว่าดูได้ไหมดูได้นะแต่มันก็จะกลายเป็นอารมณ์ว่าแหมมันก็น่าเสียดายเนาะแทนที่จะไปทาง
อืม อืมฮึ มันเหมือนการถ่ายทอดประวัติศาสตร์ให้เราได้เห็นแต่เป็นการถ่ายทอดเพียงบางมุมให้เรารู้สึกเออ
อืม ใช่ อืมอ่านั่นแหละ
ซึ่งแอดไก่ขยี้ไปแล้วว่ารอบสองเนี่ยชัดเลยว่า
ที่ อ่า ชัดเลย เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราเล่าไปแล้วเห็นไหมครับ มันจะมีแต่ละเหตุการณ์
อ่าฮะ
นโปเลียนอ่ะรบไปแล้ว61ครั้ง
อือฮึ
นี่ก็ในหนังก็เขียนบอกนะถ้าใครไปดู search Google ก็จะเจอ แต่เหตุการณ์ที่เขายกมานโปเลียนแพ้ส่วนใหญ่
ในหนัง
ในหนังนะในหนังนะคือของจริงเนี่ยนโปเลียนแพ้ก็แค่เท่าในหนังนี่แหละ
อืม อืม
ส่วนใหญ่นโปเลียนไม่ได้แพ้เลยนะ แต่กลายเป็นว่าในหนังเนี่ยมีแค่ตุลงที่เดียวนอกนั้น
ในหนังที่ชนะก็คือตุรงค์กับที่ทะเลสาบทะเลน้ำแข็ง
อ่าใช่
นอกนั้นเป็นสมรภูมิที่ไปแพ้ล้วนๆเลย
แพ้ล้วนๆเลยอ่ะไอ้คำว่าแพ้นี่มันรู้สึกมันแตกต่างยังไงมันเลยทำให้เรายิ่งดูนโปเลียนไม่ได้เก่ง
อืม
นี่คือหนึ่งอย่างสองก็คือ ต้องบอกได้เลยนะว่าถ้าใครได้ดูประวัติไม่ว่าช่องไหนก็แล้วแต่พูดเหมือนกันหมดพูดเหมือนกันหมดว่า
ว่า
นโปเลียนเนี่ยก็จะโดนอังกฤษเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าเหมือนการ์ตูนล้อเลียนหรืออะไรเพื่อโจมตีให้ discredit ให้ดูแย่
สร้างภาพ
ให้สร้างภาพให้ดูแย่ให้ดูเป็นนโปเลียนตัวเตี้ยตัวตลกพวกเกรี้ยวกราดพวกอะไรอย่างนี้
ตัวตลก อืม
นั่นแหละอยู่ในหนังนี้หมดเลย
อืมใช่
ซึ่งผมเลยยิ่งสังเกตว่าเอ๊ะตกลงคนทำหนังเนี่ยอยู่ฝั่งฝรั่งเศสหรืออังกฤษ เพราะว่าพอดูแล้วมันรู้สึกได้
<laughs> อืม
เพราะว่าในฉากพี่โก้ก็เห็นใช่ไหมฉากที่ชัดที่สุดเลยก็คือ ที่บอกว่าตัวเตี้ย
อ่าฮะ
พี่โก้พวกพี่โก้เห็นฉากไหน
ใช่ ก็คือหนังพยายามทำให้เห็นว่า นโปเลียนโตเตี้ยฉากที่ไปดูศพพระศพของมัมมี่
อืม นั่นแหละ ใช่
ซึ่งเอามาใส่ว่า
เอามาใส่
ไม่ถึงไม่ถึงแล้วก็ต้องไปเอากล่องมาใส่
ไม่ถึงไม่ถึง ถูกต้อง
แล้วก็เวลาเดินกับใครก็ตามในหนังเรื่องนี้นะสังเกตได้เลยไปดูนะจะเป็นนายทหารที่สูงกว่าเขาทุกคนเลย
อืม อืม ใช่
ทั้งที่จริงๆตัว
ไม่ต่างกัน
คือไม่ได้เตี้ยขนาดนั้นไม่ได้แต่หนังมันจงใจใส่ภาพว่านโปเลียนเตี้ยตามที่เขาใส่มาตลอดเลยว่านโปเลียนเตี้ยนโปเลียนเตี้ยเหมือนกดอ่ะเหมือนกดเขาไว้
ไม่ ได้เตี้ยขนาดนั้น ใช่ เหมือนกด แล้วก็บางฉากอย่างเช่นนั่งเก้าอี้นะนั่งเก้าอี้หลังจากที่พูดถึงภาพวาดพูดถึงอะไรเงี้ยงานมอบที่ว่ามอบมงกุฎให้ปากกาพิเศษกลายเป็นว่า
อืม อืม
เก้าอี้นั่งต้องเหลื่อมและทำให้นโปเลียนดูเตี้ย
ใช้มุมกล้อง
ใช้มุมกล้องอันนี้เห็นชัด
ใช้มุมกล้อง
อันนี้ผมมาดูรอบสองผมสังเกตแต่รอบแรกแต่ไม่ทันรู้สึกแต่พอรอบสองเห็นชัดเลย
แล้วคิดว่าเขาใส่อย่างเงี้ยเพียงเพราะว่าให้ตรงตามประวัติศาสตร์หรือจงใจให้
อืม นั่นแหละ
ตามประวัติศาสตร์ไปด้วยเพราะในประวัติศาสตร์คืออังกฤษพยายามจะใส่ไฟทุกอย่างให้
อืม
นโปเลียนดูเตี้ยและอันเนี้ยเขาทำหนังเพื่อให้ตามประวัติศาสตร์หรือใช้หนั
ดู ที่ใช่หนัง
งพยายามทำให้นโปเลียนดูเตี้ยด้วย
นั่นแหละต้องบอกได้เลยอันนี้ไม่ได้อคติส่วนตัวนะแล้วผมก็ไม่ได้รู้จักลิลลี่สกอตมาก่อนหน้านี้มากนอกจากเขากำกับหนังเพิ่งวันนี้ครั้งแรกกลับมาดูว่าเขาเป็นคนประเทศอะไร
เออ อืม อืม
ไปหาเองดีกว่า <laughs> เดี๋ยว
เออไปหาเองดีกว่าใช่ใช่
เมื่อกี้ยังถามก่อนเลยว่าตกลงเขาคนประเทศอะไร
ทำไมใส่เลขขนาดนี้เลย
ใช่เพราะว่าหนึ่งไม่ได้เชิดชูสองคือมีแต่ภาพที่มันเป็นมุมนี้
มีภาพสงครามที่แพ้ มีภาพที่ให้เห็นชัดๆถึงความนั้น
อืม อ่า
และให้เห็นอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างแต่
คือ
ก็บอกไม่ถูกนะ เขาก็ไม่ได้ขยี้ให้ดูน่าเกลียด
เขาไม่ได้ขยี้เขาไม่ได้ขยี้
เออ ให้ดูน่าเกลียดแต่ว่าถ้าดูรอบสองอย่างที่แอดไก่ว่าแหละคือรอบแรกอ่ะ
อืม โอ้
ผมดูมีความรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้เชิดชูนะแต่ก็ไม่ได้ทำให้นักเรียนดูแย่อะไรมากมายมองเป็นชายคลั่งรักมองนี่อะไรแต่พอแอดไก่ดูรอบสอง
อ่า ใช่ โอ้โห
ความรู้สึกมันอีกอารมณ์เลย
คือมันความรู้สึกพวกนี้มันเด่นชัดขึ้นมา เพราะว่าหนึ่งฉากที่เขาพยายามใส่
อืม
อีกส่วนที่บอกว่าไอ้ก็บอกว่าตอนแรกตื่นตนลานแม้แต่สงครามครั้งสุดท้ายที่เขาเป็นจอมจักรพรรดิไปแล้วแต่ยังขึ้นมาแล้วยังสะดุดเลย
อืม อืม
ซึ่งจริงๆถ้าถ่ายหนังแล้วเพื่อเฮ้ยฉากนี้ไม่ผ่านเทคนี้ตัดออกให้ขึ้นแบบสง่า
แต่นี่คือใส่เข้ามาให้เราเห็นเพื่อให้รู้สึก
ใช่ว่าก็แม้แต่ครั้งสุดท้ายเขาก็ยังขึ้นมาได้แบบไม่โอเค
อืมอืมไม่สง่างาม
อะไรอย่างเงี้ย ไม่สง่างามและมีหลายอย่างที่หนังจงใจที่จะเป็นบทพูด ลองบทพูดนะเคลมว่าคือแบบคือเขาเก่งกว่าคนอื่นโดยที่กดคนอื่นโดยแม้แต่อ่ะอย่างตอนสุดท้ายแล้วกันว่าจำได้ไหมตอนฉากสุดท้ายที่บอกว่าใครเป็นคนเผา อ่า
อ่าใช่
แล้วฉันบอกฉัน
ฉันแต่บอกไม่ใช่คนก็พูดกันทั่วไปหมดเลยว่าเออรัสเซียเขาเผาเองประวัติศาสตร์เป็นเองเออ
เด็กก็บอกไม่ใช่ นี่ไง นี่ไง นี่ดิเครดิตนะ อันส่วนตัวเห็นไหมมันเห็นภาพอย่างนี้ขึ้นมา
อืม
มีฉากที่บอกว่า ในเรื่องของการที่พูดกับเด็ก เด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในเรือ
เหมือนใส่เข้ามาให้มีความรู้สึกว่านโปเลียนอ่ะจอมลวงโลก
อะไรอย่างเงี้ยใช่รู้สึก
ใช่ไหมให้ความรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม
หรือตอนที่สอนเด็ก
เออ
ในเรือจะมีเด็กอยู่เป็น7-8คนเลย
อืม เด็กเออเป็นทหารเรือของอังกฤษอืม
ของอังกฤษ ตอนที่เขาสอนเขาบอกว่า ความผิดฉันเป็นคนที่ยอมรับความผิดพลาด ถ้าฉันทำผิดพลาด
อ่า
ทั้งที่ไม่ได้คือพูดอารมณ์ว่านี่ไม่ใช่ความผิดพลาดฉันนะแม้แต่ลบแพ้ไปกี่ครั้ง
อ่าฮะใช่ใช่
เนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเป็นจอมคนขนาดนั้นนะจริงๆมันยอมรับแล้วไม่งั้นไม่ได้ใจทหาร นี่ในความรู้สึกผมเองนะ
อืม อืมอืมอืม
เนี่ยเห็นไหมบทมันค้านลงไปตรงเนี้ย
อืม
เพื่อให้รู้สึกว่าเฮ้ยตัวนโปเลียนเองก็กลายเป็นคนที่ไม่ยอมรับ แล้วก็จริงๆมีอีกนะมี 2-3 ที่ที่ว่าเห็นแบบเนี้ยชัดๆเลยเนี่ยพอมาขยี้จะรู้สึกเลย
ใช่ใช่เริ่ม
จะเห็นชัดขึ้น นี่คือความรู้สึกที่บอกว่า
สงสัยต้องไปดูอีกสักรอบมั้ง
เนี่ยจริงๆมันมีอีก 2-3 จุดเลยนะครับที่ผมดูแล้วก็บทพูดที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาดูแบบยิ่งใหญ่หรืออะไรอ๋อตอนที่ โจเซฟินเสียชีวิต
อ่า
แล้วก็ลูกสาวมา
อืม
ไม่โทษฉันใช่ไหม
อืม
นั่นน่ะสิทำไมต้องพูดเรื่องนี้คำถามว่า ไม่ใช่ความผิดฉันเธอไม่โทษฉันใช่ไหม ฉันไม่ต้องมีความรับผิดชอบอะไรกับการที่โจเซฟินโชคร้าย
อืม
โอ้โหคือแบบ ถ้าเกิดรักเขาขนาดนั้นท่านนู่นนี่นั่นในความรู้สึกเนี่ยมันดูขัด
ถ้าเป็นเรื่องอื่นมันต้องรีบบอกแล้วความผิดฉันเอง
ใช่
เพื่อให้ดูแมนแมน
ใช่ อันนี้ที่ผมบอกนะมันแบบที่บอกไปเมื่อสักครู่
ก็เลยมีความรู้สึกว่าพอมาดูรอบสองก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยหลายๆฉากวันเนี้ยไม่ใส่ดีกว่า
ไม่ใส่ดีกว่าเลย
เพราะใส่เข้าไปแล้วมันทำให้ภาพโนเรียนดูแย่มาก
ดูแย่แล้วก็บทมันดูขัดเหมือนเมื่อวานนะขัดตั้งแต่รอบแรกแล้วตอนที่โจเซฟิน
อืม
มีชู้แล้วกลับมา
อืมฮึ
แล้วก็สุดท้ายก็โดนนโปเลียนขู่ว่าให้พูดตามฉันแต่หนังก็ตัดชุบเลยแล้วก็กลายเป็นนโปเลียนต้องไปพูดตามโจเซฟิน
อืม อืม อืมฮึ
อันนั้นนะเมื่อวานนะหลายคนที่ดูด้วยกันเนาะก็ยังงงไปคือแบบงงไปเลยครับพี่โก้มีความเห็นยังไงกับฉากนี้
มันเหมือนอารมณ์เหมือนนโปเลียนเป็นไบโพล่าเหรอ
อะไรอย่างนั้นก็มันต่อกันเลยไงฉากนี้แล้วก็สุดท้ายกลายเป็นนโปเลียนต้องพูดตามโจเซฟิน
ใช่ไหม อืม อืม
ซึ่งฉากนี้ผมดูไม่ smooth ฉากนี้ผมดูไม่ smooth แล้วก็ไม่เข้าใจด้วยว่าเขาต้องการสื่ออะไร
อืม
แต่กลายเป็นว่าไงนโปเลียนดูอ่อนแอ
อืม
นโปเลียนดูกลายเป็นแล้วก็ในระหว่างรบที่ออกไปฝรั่งตัวไปรัสเซีย ในจดหมายโจเซฟินก็จะมีแต่ฉันที่รู้ว่าคุณสุขภาพไม่ดีแล้วก็
อืม
อ่อนแอไง เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่า
พอยิ่งดูเยียบสองยิ่งเห็นชัด
ก็ อัน
รอบแรกมันแค่เฉยๆแค่รู้สึกแต่อย่างน้อยๆรู้สึกแรกที่ออกมาก็คือหนังไม่ได้บอกเราเลยว่านโปเลียนเป็น
ดัน ใช่
นักรบหรือว่ากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เป็นเหมือนให้อารมณ์แรกคือเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเองที่มีโอกาสได้ขึ้น
อืม อืม ใช่
มาเป็นใหญ่
อืม อืมแต่
คือพยายามชี้ภาพให้เห็นความเป็นคนธรรมดา
อืม
อ๋อแต่กลายเป็น
คือคนธรรมดาได้ไม่ว่าจริงๆถ้าคนธรรมดาขึ้นยิ่งใหญ่ต้องเชิดชูด้วยซ้ำไป
แต่ แต่นี่คือกลายเป็นย้ำไงย้ำให้เห็นว่าเขาคือธรรมดาเขาคือคนธรรมดาเขามีแต่หลงกับความรักเขามีแต่อะไรพระคือย้ำให้พยายามเออใช่ใช่ใช่มันพยายามให้เห็นว่าภาพว่านโปเลียนคือคนธรรมดา
ย้ำ อืม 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 อืม
อืม
อืมมัน
เออเริ่มเลย
คือพยายามคิดในมุมนั้นนะว่าเป็นคนธรรมดาแต่ถ้าคนธรรมดาบางทีมันยิ่งใหญ่แล้วอะ
อืม
เปลี่ยนนะคนเราเวลาจากการคนธรรมดาใช่แต่วันนี้คุณเป็นจักรพรรดิแล้วอะแล้วเป็น10 ปีอะมันเปลี่ยนมันไม่ใช่10
อืม อืม อืม
ปีคุณก็ยังแบบอย่างนั้นอยู่ขนาดนั้น
อืม
อันนี้เราไม่รู้หรอกเราไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้น
อืม
เพียงแต่ว่าแค่
เดี๋ยวก็เหมือนกับพูดของลิลลี่สกอตเราที่คนมาอย่างที่เราคิดนี่แหละเฮ้ยทำไมเสนอภาพนโปเลียนแย่จังมันไม่ตรงประวัติศาสตร์ลิลลี่สกอตสวนคำเดียวเลยคุณอยู่นั้นปะถ้าคุณไม่อยู่นั้นอย่ามาหุบปากซะโอ้โหนี่ลิลลี่สกอต
อืม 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 อ่า ไม่ ผมไม่ได้ว่าประวัติศาสตร์ไงผมว่าความรู้สึกของเรา
เออเออ
เออผมว่าความรู้สึกของเรา
แต่ก็ตรงไงตรงที่บอกผมไม่ได้อยู่นั้นหุบปากซะลิลลี่สกอตเล่นคำนี้
อืม อ่า อืมอ่ะเอา
คุณอยู่นั้นปะถ้าไม่อยู่หุบปากซะโอ้โห
อืม เนี่ยก็คือพูดง่ายว่าคลิปนี้ก็คือลงรายละเอียดแล้วก็ต้องเรียกว่า
คุยกันแบบลึกๆเลย
ลึกๆเลยเพราะว่าปกติเราออกจากโรงเราพูดเลย
อืม อืม
แน่นอนละความรู้สึกตื่นเต้นความรู้สึกหลายๆคนมีคนพูดมาเหมือนกันว่าโอ้ยอวยหนังหรือว่าพูดว่าชมหนังว่าตื่นเต้น
อืม
แต่อย่าลืมครับถ้าคุณได้ดูรอบแรกอะไรที่ดูครั้งแรกมันตื่นเต้นการตามันรู้สึกแล้วคนเยอะๆวันนี้ที่ผมมาดูบังเอิญก็คือมาดูตั้งแต่รอบแรกๆวันทำงานเนี่ยวันพุธ
อืม อืม
คนมีนะเยอะพอสมควรแต่ไม่เยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ด้วยหน้าหนังมันก็ยังพอจะดึงคนได้แหละก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าเขาให้เวลากับหนังเรื่องเนี้ยแค่อาทิตย์เดียวเพราะระยะยาวแล้ว
ใช่ อืม อืม
ค่าหาคนมาดูที่แบบตั้งใจมาดูจริงๆอ่ะก็คงแค่อาทิตย์แรกอาทิตย์เดียวนี่แหละอาทิตย์อื่นคงจะเบาแล้วล่ะอืม
อืม แต่ ใช่แต่ก็อยากให้ดูนะยิ่งลง IMAX เนี่ยก็ยังตื่นมันเป็นประสบการณ์ที่โอเค
อืม
และอย่างหนึ่งก็คือ โอ้โหจำได้เลยครั้งก่อนนู้นที่ไปดูไม่บอกโรงไหนได้กันที่ไปดูเคยเล่าอยู่ครั้งหนึ่งว่าพอไปดูเสร็จคนข้างหน้าโยกตัว
อืม
จำได้ไหมมีอยู่เรื่องหนึ่งอ่ะที่รอบนั้นเสียงอื้ออึงกับเรื่องเลย
อืมอืมอม อ๋อเออเออ
พอโยกตัวปุ๊บผมอ่ะที่นั่งอยู่ข้างหลังเลยต้องโยกตามเพราะโดนบังไง
อันนั้นมันลงอีกที่หนึ่ง
แต่เป็นโรงธรรมดาไงโรงธรรมดามันกลายเป็นต้องโดนบังแต่นี่นั่งไขว่ห้างปลายเท้ายังไม่ชนเบาะข้างหน้าเลยอ่ะ
อ่าใช่นึกออก อืม โอเค
คือแบบโอเคมาก ก็เริ่มเริ่มติดใจ IMAX เริ่มเหมือนกันนะเนี่ย เพราะหลังๆเริ่มดู
<laughs>
IMAX ตลอดเลยนะครับผมอย่างน้อยมันได้ทั้งเสียงได้ภาพแล้วก็อารมณ์แบบนี้
อืม
เนาะ
อารมณ์ cinematic
ใช่
เพราะดูที่บ้านไม่ได้เนี่ยทั้งที่เรื่องนี้เป็นการร่วมทุนเป็นการร่วมทุนนะไม่ใช่การขายลิขสิทธิ์เหมือนที่ผ่านๆมาปกติสตรีมมิ่งอ่ะจะใช้วิธีหนังฉายลงแล้วก็ไปขายลิขสิทธิ์ต่อให้ Netflix เน็ตนู่นนี่นั่นเพิ่มงานนี้แต่นี่คือการร่วมทุนเพราะฉะนั้นหมายความว่าเป็นเจ้าของด้วยกันตั้งแต่แรก
อืม อืม ใช่ครับ ใช่ ใช่ อืม ร่วมทุน ใช่
นี่คือการร่วมทุนแต่แรกเพราะมันหมายความว่าการตลาดของโรงอ่ะ
อืม
บริษัทที่ทำหนังเอาไปเลยแต่ว่าเวลาลงสตรีมมิ่งปุ๊บ
อืม ก็รับเป็นเต็มเลยอืม
Apple ก็เป็นเจ้าของแบบเต็มตัวเลย ซึ่งอารมณ์มันจะต่างกันนะ
อืม
ต่างกันตรงไหนรู้ไหมถ้าพูดแต่ขอพูดตรงนี้นิดนึงแล้วกันมันจะต่างคนที่ว่าเขาร่วมทุนปั๊บเนี่ยแน่นอนหนังมันคือทำหนังฉายโรงแต่ว่ามีคนมาช่วย
ต่าง อืม
support เรื่องทุนแต่ว่าอารมณ์ของหนังคือหนังโรง
อืม อืม
แต่ในขณะที่หนังที่ ยังไงหนังที่เหมือนทำเองทำเพื่ออารมณ์
ทำเพื่อ อ่า
ไม่รู้นะผมความเป็นความรู้สึกของพี่โก้เองนะพี่ก็หนังโรงกับหนังสตรีมมิ่งยังไงก็ต่าง
อืม
แล้วมันทลายไอ้ตรงนี้ได้ไง
อ่า
พอ Apple ทำอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่านี่คือหนังโรง
อืม
ไม่ใช่หนังเพื่อทำเพื่อสตรีมมิ่ง
ใช่ใช่
มันจะไม่เหมือนกับที่ว่าจ้างมาแล้วก็ทำไป
อ่า
จ้างดาราดังๆมาจ้างผู้กำกับมาเอาง่ายๆตัวมาร์ตินเองอ่ะ
จากผู้กำกับ
Irishman กับ Killer คนละอารมณ์กันเลย
อืมอืม
Irishman ยังไงยังไงก็ดูเป็นหนังสตรีมมิ่งไม่ดูเป็นหนังโรงแต่ทำไม
อืม อืม
Killer เราดูแล้วเป็นหนังโรงหนังโรงเพราะ
เป็นหนังโรง อ่า
ไอ้คำว่าร่วมทุนกับซื้อลิขสิทธิ์มามันต่างกัน
มันต่างกัน
มันเป็นความรู้สึกของตัวเองหรือเปล่าไม่รู้ใครคิดเหมือนผมหรือเปล่าว่าหนังโรงกับหนังที่ต่อให้ใช้ผู้กำกับคนเดียวกันต่อให้ใช้ดาราคนเดียวกัน
อ่ะ อ่ะ อืม
มันแยกออกว่าไหนหนังโรงอันไหนหนังสตรีมมิ่ง
อืมอ่ะเนี่ยต้องลองดูนะใครอยากแบบสงสัยหรือมีข้อคิดเห็นตรงนี้ก็ลองคอมเมนต์มาดู
เออ อันนี้เป็นแค่ความรู้สึกแล้วกันเพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้มันไม่ใช่หนัง
อ่า อืม
ถึงแม้ว่ามีชื่อ Apple TV แต่ไม่ใช่หนังสตรีมมิ่ง
อืมอืม
เป็นหนังฉายสำหรับโรงแน่ๆยังไงก็ต้องดูในโรงความ
อ่า
cinematic ความมุมกว้างเสียง
ใช่
ม้าควบนี่ กับ 12รอบทิศทางเสียงปืนใหญ่ฟู่ก็
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เหล่านี้ในบ้านไม่ได้
ใช่ใช่ ก็โอเคเนาะนี่คือบรรยากาศอ๋อมีเกรดอีกนิดนึงอันนี้คือไปค้นเนี่ยพอค้นมาเยอะๆหนังเรื่องนี้จริงๆแล้วครั้งแรกอ่ะชื่อคิดคิดแบ็ก หนังเรื่องเนี้ยคือใช้ชื่อเรื่อง
คือ
Kit Bag นะไม่ใช่ชื่อเรื่องนโปเลียน นี่
คิดแบ็ก
นี่คือตั้งแต่ตอนแรกมาจากเป้ทหารที่แบบ
มาจาก อ๋อ
อยู่เข้ามา
อ๋อคิดนะคิดแบ็กเด็ก
คิด KIT แล้วก็ BAG
อ่า
คิด Bag ก็คือพูดง่ายว่าแต่ก็เรื่องนี้เลยนะตอนนั้นคนเขียนบทมาแล้วผู้กำกับก็ริดลีย์สกอตแล้วจะวาคินก็มาแล้วคือทุกอย่างตามนี้เลยเพียงแต่ว่าครั้งแรกอะที่ไปเสนอเพราะนี่ไม่ใช่หนังของฟ็อก
อืม อืม
ใช่ไหมไม่ใช่หนังของฟ็อก
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ครั้งแรกคือไปเสนอฟ็อก
เราฟ้องไม่เอา
ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุอะไรเกิดขึ้น
แล้วกลายมาเป็นโซนี่
เออนั่นแหละอันนี้ผมไม่รู้เพราะว่าที่ไปค้นมาเพิ่มเติมนะข่าวออกมาแรกๆอะ
เออ คิดแบ็กอ๋อไอ
ใช้ชื่อคำว่า Kit Bag
เป้สะพายของทหารคือคิด
ใช่ คิดแบ็ก
KIT อ๋อโอเค
ใช่แล้วก็เป็นการที่บอกว่าเป็นเรื่องราวที่ติดตามนโปเลียน ไปตามเนื้อหาที่มันอยู่ภายเบื้องหลังอ่ะมันอยู่แบบที่เป็นสิ่งที่ไม่เคยเปิดเผยอะไรเงี้ย
คุยง่ายเรื่องนี้อีกชื่อหนึ่งก็ได้อ๋อถ้าเอานี่รู้แล้วที่มาไงเพราะเมื่อวานคุยกับ
อืม
เพื่อนอีกเพจนึงหนังเรื่องนี้เหมือนตามติดชีวิตนโปเลียน
อืมใช่ก็คือเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าสุดท้ายน่าจะเป็นชื่อนโปเลียนขายได้ง่ายกว่าเข้าใจกว่า
อารมณ์นั้นเลย อืม อืมอืม
เพราะว่าเมื่อประมาณปีที่แล้วถ้าใครได้ตามข่าวนะปี2ปีแล้วล่ะก็คือใครได้ตามข่าวก็จะรู้ว่าหนังเรื่องเนี้ยใช้ชื่อนั้นก่อน
อ๋
อื นั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นอีกเกร็ดหนึ่งแล้วกันเนาะเผื่อใครอยากจะรู้หรือไม่อยากรู้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ก็ได้รู้
อันนี้รู้แต่เกร็ดที่ว่าอ๋อเป็นการกลับมาร่วมมือกันอีกครั้งกับ
ใช่
ผู้กำกับแล้วก็ดารานักแสดงที่ปั้นมากับมือ
คนเขียนบทด้วย
คนเขียนบทก็คนเดิมด้วยกลับมาร่วมกัน
คนเขียนบทด้วย ก็เป็นคู่หูเดิมใช่ใช่เนี่ย
อืม คนเขียนบทกับผู้กำกับเขาคู่กันตลอด
เข้าคู่
เขาคู่กันบ่อยๆอยู่แล้วแต่การที่ดาราจะกลับมาทำงานร่วมกับผู้กำกับคนเก่าเนี่ย
อ่าใช่ มันก็ยากหน่อยมันต้อง
มันไม่มีกี่เรื่อง มันก็มีแต่ปูมาตินแหละที่ใช้แต่โรเบิร์ตเดนีโรอยู่นั่นแหละ
<laughs> แล้วก็หลังๆก็ใช้เลนาโด
เป็นเลโอนาร์โด เรื่องล่าสุดก็เลยเอาสองคนนี้มาใช้ด้วยกันเลยไม่ไปไหนจากสองคนนี้สักที
<laughs> ใช่ ก็ชอบใจละ
โอเค เข้าใจแล้ว
คงทำงานกันคู่เข้าขากัน
แต่ลิลลี่สกอตเนี่ยเป็นคนปั้นให้วาคินฟินิกอ่ะเป็นดาราขายฝีมือเลยเพราะก่อนหน้านั้นนะเขาอยู่ในใต้ร่มเงาของพี่เขาตลอด
อืม อืมใช่
เพราะพี่เขากำลังจะเกิดริเวอร์ฟินิกกำลังจะเกิดกำลังจะดังเล่นบทยังอินเดียนาโจนทุกอย่างในหมดวาคินเป็นดาราบึ้นที่ไปอยู่ในหนังเล็กๆหนัง
อืม อืม อืมอืม
ย่อยๆหนังที่แบบแล้วลองไปไล่ชื่อที่ไก่ทำไว้ใช่ไหม 10 อันดับ
อ่าใช่อ๋ออย่าลืมว่าตรงนี้นะก็คือผมมีเรียบเรียงไว้ก็คือ 10อันดับหนังวากินบวกหนึ่ง
อืม อืม
ก็คือ
หนังก่อน Gladiator นะเขาจะเป็นตัวประกอบแบบอิเล็กขะมาก
ตัวประกอบใช่ แต่จริงๆก็ชอบเรื่องนั้นนะที่อะไรนะ Parent อะไรนะ
อืม
Parenthood หรืออะไรนะ
เล่นฮูด
ที่เด็กเลยเขายังเป็นเด็กยังวัยรุ่นอยู่
อืมอืม
ก็เล่นถือว่าใช้ได้อะไรที่มีคีนูรีฟด้วยมี
อ่าใช่ใช่ก็นั่นแหละก็เพราะคีนูรีฟเนี่ยเป็นสนิทกับพี่ชายเขา
อะไรเงี้ย อ่า อืมอืม
คีนูรีฟนี่ซีกับริเวอร์ฟินิก
อ่า
อ่าใช่แต่ก็คือเก่งนั่นแหละเขามีความเก่งอยู่แล้วแต่มันเหมือนอยู่ในใต้ร่มเงาพี่ตลอดยิ่งพอพี่ตายนะเขาก็ยังหาโอกาสเกิดไม่ได้แกเดเตอร์ทำให้เขาเกิดตอนนั้นเขาอายุ 26เองเขาเกิดกับ
ก็เป็นรุ่นเดียวกัน อืม อืม ใช่ ใช่
Gladiator โดยผู้กำกับลิลลี่สกอตเนี่ยเพราะฉะนั้นกลับมาเที่ยวนี้เหมือนกันกลับมาหาอาจารย์คนแรก
ก็ อืม นั่นแหละก็ถือว่าโอเคนะครับก็ลองไปตามดูอย่าลืมดูฝากดูคลิปด้วยนะครับ10อันดับหนังทำเงินของวาคินฟินิก
อืม วาคินฟินิก
บวกหนึ่งทำไมต้องบวกหนึ่งไปตามดูกัน
เดี๋ยวมาแปะไว้ท้ายคลิปนี้แล้วกันถ้างั้น
นั่นนะครับผมโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ละนะ
อืม ยาวมาก
ยาวมากละ
เอาแบบละเอียดเลย
นะครับผม ก็โอเคนะครับถ้าใครที่กด Subscribe แล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากๆอ๋อเดี๋ยวจริงๆโหยังมีอีกนิดนึง
มีของแจกของแถมอีกแล้ว
ใช่ อยากจะแจก
ช่วงโปรโมชั่นก็อย่างนี้แหละ
ช่วงโปรโมชั่นเต็มที่คือนี่เลย
แล้วมีคนร่วมสนุกอุ้ยสวยอ่ะ
นี่เลยไปหามาจนได้เนาะ
อืม
นี่ก็คือหนังเรื่องนโปเลียน
อ่าเป็น handbill ญี่ปุ่น
แต่คราวนี้ เป็นแฮมญี่ปุ่นเหมือนเดิมนำเข้ามาแต่คราวนี้เปลี่ยนกติกาหน่อย ผมจะแจกทีเดียวคนเดียวแต่หมดนี่เลย
โอ้ย
เนี่ย
คนอื่นไม่อุ้ย
นี่เรื่องนี้ผมชอบมากใครได้ไปนี่
อันนี้คือเก็บไว้ด้วยเองได้ปะ
<laughs> มีเก็บไว้เองมันมีอยู่แล้วแต่ชอบมากเรื่องนี้นะครับผมก็คือฝนตกวันนั้น
อ่า อืม อืม
หนังรักนะครับ
เอกซิส
Exorcist มี Exorcist อันนี้คือเรื่องใหม่จำชื่อเรื่องไม่ได้อีกแล้ว หนังของเอมม่า
ไหนอ๋อหนังอเมริโซโยโกโยโกอ่านเสียงยากนิดนึง
แล้วก็ Predator โอเค
โยโกนี่ผู้กำกับนะไม่ใช่ชื่อ
แล้วก็ก็ซิล่านี่
กอซาโอ
ก็เพิ่งมีสมาชิกใน กลุ่ม
minus one ใช่ไหม
ไปดูเมื่อวาน ที่ญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นเลย
ไม่เขาอยู่ญี่ปุ่นอยู่แล้ว
อ๋อนึกว่าตรง
<laughs> แล้วก็ที่ญี่ปุ่นจัดโอ้โหมีบูธมีอะไรแบบเยอะแยะเต็มไปหมด
ก็เป็นหนังที่ทำเงินอันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้
นั่นแหละ อันเนี้ยหมดนี่นะครับผมแล้วก็มีนี่จากไรบิยอนนะครับเขาฝากมาก็เดี๋ยวใส่ไปด้วยเลยกระดาษแข็งนะครับผมแอดโกไปดูมา
minus one กระดาษแข็ง ไปดูมาแล้วก็สนุกแล้วก็มีรีวิวเดี๋ยวรีวิวนี้แปะท้ายด้วยเหมือนกัน
เนี่ยคนอันตราย ใช่ครับ
สนุกนะคนอันตรายลากข้ามโลกก็ผมใช้คำว่าเป็นไม้สุดท้ายของดาราฮ่องกงแล้ว ที่เป็นฮ่องกงแท้ๆเพราะหลุดจากรุ่นนี้ไปนะก็เป็นหลินอี้ปอเป็นอะไรเป็นดาราสลับแผ่นจีนแผ่นดินใหญ่แล้วแต่ที่นี่คือรุ่นสุดท้ายของดาราฮ่องกงรุ่นแรก
อืม อ่า
เอ้ยรุ่นสุดท้ายดีกว่าไม่ใช่รุ่นแรกคือรุ่นแรกๆก็ยังหลายคนก็ยังอยู่
โอเค ยังอยู่
หลิวเต๋อหัวเอ้ยเหลียงเฉวยเอ้ยก็ยังเอาแต่หน้า60
อืม
up แล้ว
อืม
แต่นี่คือเหมือนโผไม้สุดท้ายคือทั้งหมดจากตรงนี้ไปอ่ะ
อ่า
มันคิดนี่จะมีใครไหมฮ่องกงเซี่ยทิงฝงเขาก็ไม่ค่อย
โอ้
จะเล่นละ
อ่าไม่ค่อยมีละ
จริงๆอะตอนแรกอะ
ไม่ค่อยเห็นแล้ว
จะคาดหวังเซี่ยทิงฝงที่อายุ 40คลิปที่แล้วผมไปบอก50เฉยเลยเขาก็เป็นรุ่นสุดท้ายที่เป็นรุ่นสุดท้ายจริงๆแต่เล่นหนังน้อยมาก
อืม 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 อืม
กลายเป็นเนี่ยชุดเนี่ยสามคนเนี่ยหูเทเลอร์กงกู้เฉิงที่ยังเล่นอยู่มีหนังออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆแล้วเรื่องนี้ก็สนุก
ก็ยังเล่นอยู่อืม อืม อืม ก็มีโน่นอีก
อันนี้ก็นี่ให้ไปด้วย
ให้ไปด้วยมีโน่นอีกคนยังไงเขาเรียกอะไรโทนี่เหลียง
โอเค โทนี่เหลียงเหลียงเฉวย
ไม่ใช่ <laughs> อันนั้นน่าจะยังอยู่อีกนะว่ายังแทรกๆแวบๆอ่ะเนี่ยก็คือให้หมดนี่เลยแต่แค่คนเดียว จะได้แบบเอาไปทีเดียวเลยนะ
โอ้ ให้อิ่มเลย
ให้อิ่มเลยนะครับผมได้ทั้งนโปเลียนเอาอย่างนี้นะครับตั้งใจแล้วว่า อยากให้พูดถึงนโปเลียนแล้วกันเพราะคลิปนี้เป็นนโปเลียนแล้วก็ต้องขอบคุณโซนี่อยู่แล้วด้วยก็พูดถึงนโปเลียนว่า
คิดเห็นคิดต่างกับเราที่เราวิเคราะห์ไปยังไงหรือมีแง่มุมไหนเราที่เรายังไม่ได้บอก
คิดเห็นคิดอะไรยังไง แล้วก็เดี๋ยวดูถ้ามีหลายคนก็เดี๋ยวจะมาสุ่มมันจะมีแอปสุ่มอยู่ก็เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูในคลิปหน้านะครับผม
แต่ถ้ามีคนเดียวก็เอาไปเลย
ใช่ครับผม
<laughs> เดี๋ยวก็ลองดูอีกทีแล้วกันว่ามีกี่คน
โอเคคลิปหน้าก็น่าจะเป็นในวันไหนดี
โอ้นี่โอ้ว่างอย่าอ๋อวันอาทิตย์
เร็วเร็วไปไหมเพราะเดี๋ยวจะไม่มีเวลา
วันนี้ วันพฤหัสเฮ้ยวันนี้พุธเองนะ
วันนี้พุธพฤหัสศุกร์
พุธ ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ๋อกว่าจะได้ดูหนังอาทิตย์หน้าก็เป็น
โอ้
ไม่แต่คลิปหน้าเดี๋ยวอาจจะไปดูวิสดูอะไรเพิ่มไงแต่ว่าเดี๋ยวเอาเป็นหนังสัปดาห์หน้าเลยแล้วกัน
ถ้าสัปดาห์รู้สึกจะมีวันอังคาร
วันอังคาร
ที่ชนกันสนั่นหลายเรื่องเดี๋ยวต้องแยกกันดูด้วยมีแววว่าต้องแยกกันดูหรือเปล่า
อ๋อ ก็ประกาศในของโซนี่แล้วกันหนังของโซนี่
Thanksgiving วันขอบคุณพระเจ้า
ใช่โหดน่าดูนะครับเดี๋ยวผมไปประกาศในนั้นเพราะไหนๆก็จะแจกเรื่องนี้อยู่แล้วก็
มีด้วย Thanksgiving
ไม่มีหมายถึงว่าเป็นหนังของโซนี่เหมือนกันไง
อ๋อ อ๋อโอเคมาจบหมด
ก็ไปแจกในคลิปนั้นแล้วกันโอเคนะครับผมก็ตอบกันเข้ามานะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทั้งหมดนี้ก็จะส่งไปให้เพราะคนก่อนหน้านี้มีอยู่คนนึงยังไม่
ได้
confirm มา
แต่ที่ข้อความมาหลังเพจ
ตอนนี้ส่งให้หมดแล้วนะครับมีอยู่คนหนึ่งที่ยังไม่ส่งข้อความมากับอีกคนหนึ่งที่ได้เสื้อตอบไปใต้คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ส่งที่อยู่มาก็เดี๋ยวรอ
ส่งให้หมดแล้ว โอเค เราจะส่งไปที่ไหน
โอเคนะครับผมอ่ะก็โอเคงั้นก็ตามนี้ฝากไว้งั้น
อ๋อเสื้อก็มีคนตอบถูกแล้ว
ตอบแล้วใช่ครับผมอ่ะโอเคนะครับผมงั้นก็วันนี้ก็คงลาไปเพียงเท่านี้นะครับยาวมากๆอ่ะแต่ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามแล้วก็ดูแล้วก็คนไหนที่เพิ่งผ่านมาเพิ่งมาดูคลิปแรกก็อย่าลืมนะครับกด
อืม อย่ามาก
subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยยิ่งดีกดกระดิ่งตามด้วยก็ยิ่งจะโอเค
เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ทราบกันแค่นั้นเอง
อ่ะ โอเค นะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Enjoy the spectacle.
Napoleon.